สวัสดีครับ ผมหมอลอตเต้นะครับจาก lotteclinic เนาะวันนี้นะครับเป็น Special Edition ที่อยากจะมาเล่าให้กับท่านที่ติดตามเพจของ lotteclinic อยู่นะครับกับความเห็นส่วนตัวนะครับเกี่ยวกับวัคซีนโควิดนะครับในปัจจุบันเนาะซึ่งปัจจุบันเนี้เราถ่ายทำกันก็คือเป็นวันที่ ห้า พฤษภานะครับจะเป็นวันที่หมอไปดึงข้อมูลมาหลาย ๆ ส่วนนะครับเพื่อที่จะมาอธิบายให้ฟังว่าหมอตัดสินใจยังไงกับการฉีดวัคซีนนะครับเริ่มแรกเลยต้องขอเล่าให้ฟังก่อนว่าณปัจจุบันนะครับตัววัคซีนโควิดเนี่ยมีอยู่ สอง ชนิดนะครับในประเทศไทยที่ให้ฉีดกันนะครับคนไข้ที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีเนี่ยจะได้เป็นตัวแอสตราเซเนกานะครับซึ่งเป็นตัวของประเทศอังกฤษเนาะกับคนที่อายุระหว่าง สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี โดยที่มี เจ็ด โรคกลุ่มเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคอ้วนโรคหลอดเลือดหัวใจโรคสมองโรคอะไรเงี้ยนะครับที่มีความเสี่ยงที่จะทำให้เวลาเป็นโควิดแล้วเป็นหนักนะครับก็จะได้รับการฉีดวัคซีนก่อน แต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะได้รับฉีดเป็นตัว Sinovac นะครับซึ่งเป็นตัวของประเทศจีนแต่ละตัวเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังละกันนะครับเนื่องด้วยว่าที่คลินิกนะครับเราเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนาะเราก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มด่านหน้าการรับวัคซีนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยหมอได้ลงทะเบียนเรื่องของการฉีดวัคซีนตัว Sinovac ให้กับตัวหมอเองรวมถึงตัวคุณหมอทุกท่านแล้วก็พนักงานทุกคนใน lotteclinic เนาะเพื่อที่จะเข้ารับวัคซีนนะครับตอนนี้เนี่ยพนักงานทุกคนนะครับยังไม่มีคนที่อายุถึง หกสิบ ปีทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะได้รับเป็นตัว Sinovac กันนะครับแต่ว่าณวันนี้นะครับ Sinovac เนี่ยเพิ่งประกาศการศึกษาตัวใหม่ออกมานะครับว่าเขาให้เปอร์เซ็นต์การเห็นผลของตัว Sinovac เนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับโดยที่เมื่อเช้าเนี่ยเขาเพิ่งประกาศมาว่าเขาให้การ efficacy ของมันเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับไอตัวเลข หกสิบเจ็ดเนี่ยหมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเกิดว่าคนไข้เทียบกันระหว่างกลุ่มหนึ่งที่ไม่ฉีดวัคซีนเลย หนึ่งร้อย คน กับอีกกลุ่มหนึ่งที่ฉีดวัคซีน หนึ่งร้อย คนเนี่ยแล้วเขาเอาไปติดโควิดทั้งร้อยคนนะครับเขาพบว่าในกลุ่มที่ฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยจะมี สามสิบสอง คนที่ติดโควิด ในขณะที่กลุ่มร้อยคนนี้อาจจะติดร้อยคนเลย เข้าใจไหมครับหมายความว่าก็คือลดอัตราการเสี่ยงที่จะติดโควิดเนี่ยลดลงไปถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในวัคซีนของตัว Sinovac นะครับซึ่งถ้าเทียบกับการศึกษาของ แอสตราเซเนกา ในปัจจุบันเนี่ยตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้หมอมองว่าตัวเลขเปอร์เซ็นต์อาจจะต่างกันไม่ได้มากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือมีการพูดถึงกันว่าซีโนแวคเนี่ยมันอาจจะเป็นวัคซีนที่ไม่ได้เห็นผลมากนะหรือว่า efficacy ตัวเนี้ยที่หมออธิบายให้ฟังเนี่ยมีค่อนข้างต่ำเนาะแต่ว่าข้อดีที่สำคัญมากๆเลยของ Sinovac ที่พูดถึงกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของการลดความรุนแรงของโรคนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันลดความรุนแรงของโรคได้ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับจาก study ของ ดับเบิลยู เอช โอ ในวันนี้นะครับที่เพิ่งออกมา หมายความว่าอะไรหมายความว่าถึงแม้การฉีดวัคซีน Sinovac เนี่ยอาจจะทำให้การแพร่เชื้อเนี่ยไม่ได้ลดลงมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันทำให้อัตราการตายจากการติดโควิดเนี่ยน้อยลงค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหมอแนะนำหมอก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาการฉีดวัคซีนอยู่และสามารถเข้าถึงวัคซีน Sinovac ได้เนี่ยอาจจะพิจารณาความเสี่ยงของตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อย คุ้มพอที่จะฉีดหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าวัคซีนทุกตัวเนี่ยก็มีเรื่องของ side effect นะครับอย่าง Sinovac เองเนี่ยก็มี side effect ที่ เจอกันได้บ่อยๆก็อย่างเช่นการปวดเมื่อยหรือว่าการเป็นไข้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้เป็น side effect ที่พบได้บ่อยๆอยู่แล้วไม่ได้เป็นอันตรายอะไร แต่ก็มีกลุ่มบางกลุ่มที่พบ side effect ของตัว Sinovac นะครับในแง่เรื่องของการทำให้เกิดกลุ่ม stroke นะครับหรือว่าการทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอย่างที่ทางการเขาประกาศนะครับว่าเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างน้อยเนาะเมื่อเทียบกับผลประโยชน์ที่ได้รับจากการฉีดวัคซีนเนี่ยก็น่าจะมากกว่าสำหรับเรื่องของการฉีดนะครับสำหรับคนที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้วัคซีนเดียวที่เข้าถึงได้จากทางการที่รัฐบาลประกาศให้ใช้ก็คือตัว AstraZeneca นะครับซึ่ง AstraZeneca เนี่ยเมื่อเทียบ efficacy กับตัวอื่นอย่างของ Pfizer หรือ Moderna เนี่ยอาจจะสู้กันไม่ได้นะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เทียบกับตัว Pfizer หรือ Moderna ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ว่าถ้าสังเกตตัวเลขเนี่ยก็คือมันก็ยังสูงกว่า Sinovac นะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือมันช่วยลดเรื่องของอัตราการตายจากการติดโควิดได้เหมือนกับตัว Sinovac เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามหมอตอนนี้ best choice สำหรับผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป ตอนนี้ AstraZeneca น่าจะเป็น choice ที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าถามหมออย่างตัวหมอเองหมอก็แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่หมอไปฉีดตัว AstraZeneca เหมือนกัน รวมถึงคุณยายหมอด้วยนะครับ เพราะว่าหมอไม่รู้เลยว่าจะได้รับวัคซีนตัว Pfizer หรือ Moderna เนี่ยเมื่อไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นตุลาจะเป็นธันวาหรืออาจจะเป็นปีหน้าก็ได้ ข่าวณปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่ประกาศออกมานะครับ แต่ว่าถ้าได้รับวัคซีนณวันนี้ไปนะครับ พอได้รับวัคซีนครบเนี่ยมันก็จะทำให้ภูมิขึ้นใช่ไหมครับ สมมติหมอฉีดวัคซีนวันนี้แล้วก็สิ้นเดือนนี้ฉีดวัคซีนตัวที่สองเนาะหลังจากสิ้นเดือนนี้ไปอะครับเราก็จะสามารถพบปะกันได้ปกติ และการเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคและเป็นอันตรายรุนแรงเนี่ยก็จะน้อยลงแล้วนะครับซึ่งหมอมองว่าระยะเวลาตั้งแต่สิ้นเดือนนี้ไปจนถึงไอ้กว่าไฟเซอร์กับโมเดอร์นาจะมาเนี่ยมันมองแล้วมันคุ้มที่เราจะได้กลับมารวมกันเป็นครอบครัวเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นหมอก็เลยแนะนำคุณพ่อคุณแม่หมอรวมถึงญาติผู้สูงอายุของหมอนะครับให้ฉีดตัวแอสตราเซเนกานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ได้มีข้อดีอย่างเดียวเนาะตัวแอสตราเซเนกาเองก็มีข้อเสียอยู่นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยถ้าใครตามข่าวจะเจอคนไข้ที่ฉีดตัวแอสตราเซเนกาแล้วพบว่ามีปัญหาเรื่องของลิ่มเลือดอุดตันนะครับแต่ว่าลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยจะพบในคนไข้ที่มีอายุน้อยนะครับเขาก็เลยเอาให้สำหรับคนไข้ที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีเนี่ยฉีดประมาณนี้ครับก็อันนี้หมอมาอัปเดตให้ฟังว่าหมอตัดสินใจยังไงกับเรื่องของการฉีดวัคซีนทั้งสองตัวนะครับสรุปก็คือถ้าเราประเมินกันนะครับว่าเรามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน ถ้าคิดว่ามีความเสี่ยงแล้วคุ้มกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ไปฉีดนะครับหมอว่าฉีดไว้ก็ดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่ามองแล้วความเสี่ยงเราไม่ได้เยอะเราอยู่บ้านตลอด เราไม่ได้แบบว่าเหมือนไปเจอหรือไปมีความเสี่ยงอะไรอะไรเงี้ยครับก็อาจจะรอไปก่อนก็ได้ แต่ก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าวัคซีนตัวที่ดีกว่าเนี่ยจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับใครที่มีคำถามยังไงก็สามารถหลังไมค์มาถามหมอได้นะครับตามเพจได้เลยนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
lotteclinic